PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเรานะคะ กับการเกาะติดชีวิตช่างวันนี้พิเศษมากๆค่ะเพราะเนื่องจากแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะ มีไลฟ์สไตล์ที่น่าอิจฉาสุดๆเลยนะคะ แต่นอกจากนั้นค่ะ เขายังมีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจ รวมถึงเรื่องราวของการทำธุรกิจที่มีทั้งอุปสรรค มีทั้งแง่คิดที่คุณเพื่อนช่างสามารถเอาไปปรับใช้ได้ แต่จะเป็นอย่างไรเราไปพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้ค่ะนิกพาคุณผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศที่แสนสบายๆนะคะ พร้อมที่จะพูดคุยกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราแล้วนะคะ พี่แตนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กับบรรยากาศสบายๆ แล้วก็เท่าที่เรา intro รายการมาก็แสนจะสบายเหลือเกิน อีกหนึ่งฝันของพี่แตนก็คือการได้ขับฮาร์เลย์ไปเที่ยวในทุกๆที่เลย
ครับ
ช่างเป็นความฝันที่หลายๆคนเนี่ยอิจฉาเหลือเกินพี่แตนค่ะต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ กับฝันนี้เป็นหนึ่งในอีกหลายๆฝันที่พี่แตนคิดไว้นะคะอยากจะรู้แล้วสิว่าฝันอื่นๆเนี่ยคืออะไรบ้าง
อืม ก็ต่อไปก็ตอนนี้เราก็มีเล็กๆน้อยๆขึ้นมาแล้วต่อไปอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆไว้จอดรถ ฮาร์เลย์สวยๆรถคลาสสิกโบราณสวยๆหน่อยนึง
ว้าว ว้า ว โอ้โห
แต่ได้เช็ดอะไรว่างๆซีเรียสมาก็มาเช็ดรถ
นี
เอ่
มันเป็นความสุขเหรอคะ
อก็จะมีความสุขกันหน่อย ใช่มีความสุขหน่อยได้เช็ดรถได้อะไรได้เดินรอบๆรถหน่อยนึง
อ่า
ก็มีความสุขนะครับ
คือหลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยเครียดๆเงี้ยกับการที่เราได้อยู่กับรถที่เรารักได้เช็ดรถเงี้ย
อืม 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 อืม
อันนี้คือทำให้เราผ่อนคลายได้โอ้โห
ใช่ ก็ไปเช็ดรถดูทีวีเช็ดไปด้วยดูทีวีไปด้วย
ค่ะ
ครับ
นิกเพิ่งเข้าใจคนที่รักฮาร์เลย์หรือว่ารักรถคลาสสิกก็วันนี้แหละค่ะ
อืม ครับ
อ๋ออันนี้คือฝันเราแหละ
อ่าฮะ
นะคะแต่ทีนี้โดยไลฟ์สไตล์ของเรานะคะเป็นคนชอบเที่ยวเหรอคะทำไมถึงชอบแบบว่าเอ้ยมีรถฮาร์เลย์แบบนี้ค่ะ
อืมมันเป็นอะไรของที่ลูกผู้ชายอ่ะ
อืม
ทุกคนอ่ะ จุดสูงสุดของมอไซค์ก็ต้องคือฮาร์เลย์เดวิสัน
ใช่
ถ้ารถยนต์ก็ต้องเบนซ์ นะฮะทุกคนอยากได้หมดแต่ว่าเราจะไปทำยังไงจะได้เข้ามาอยู่กับเราให้ได้
อืม ค่ะ
เราก็ต้อง
อืม
เริ่มต้นแต่เล็ก
ค่ะ
แรกๆเราไม่ได้ซื้อฮาร์เลย์ทันทีเราต้องไปซื้อรถญี่ปุ่นก่อนใช่ไหมฮอนด้าคาวาซากิก่อน
ค่ะ อะฮะ
ใหญ่ๆเหมือนกันมาขี่เล่น400ซีมาก่อน
อา อือฮึ
ก็สะสมขายคันนี้ไปซื้อคันใหญ่ขึ้นขายคันนี้ซื้อคันใหญ่ขึ้น
ค่ะ อะฮะ
จนกว่าที่เราจะ มีความสุขที่จุดที่พอ
อา
นะฮะแต่ก็ไม่พอเหมือนเดิม
แต่ก็ไม่รู้นะ
มันมาใหม่เรื่อยๆเหมือนเบนซ์
ใชๆๆ
เหมือน่รถมันจะมีทุกปีทุกปีใช่ไหมครับผม
อาใช่ ก็จะมีรุ่นของเขาแหละอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ถามนิดหนึ่งดิเสน่ห์ของมันคืออะไรทำไมผู้ชายถึงชอบแบบว่าในเรื่องของความเร็วหรือว่าชอบในเรื่องของ
อืม
Harley แบบเนี้ยค่ะ
ฮาร์เลย์นี่เอกลักษณ์ของเขาคือมันจะคลาสสิก
อืม
รูปแบบจะไม่แตกต่างจากเดิมเลย
ค่ะ
ซื้อปีนี้กับ10 ปี20 ปีจะมันเหมือนกัน
โอ
แล้วก็เสียง้มันจะมีเจ้าเดียวในโลก
ใช
ที่จะกระหึ่มแบบนี้
่ โอ้โฮ
นะฮะ ฟังแล้วอื้อหือ หวานหูมาก
ใช่ไหมเออ
<laughs> หวานหูมากฟังเสียง
ตายแล้ว
สตาร์ทตอนไหนปุ๊บโอ้โห
อืมนี่มันใช่เลย
<laughs> ครับผมแต่ว่าชาวบ้านเขาหนวกหูนะครับ <laughs> ครับผมอืม
นี่แหละฉันอะไรเงี้ย <laughs> แต่ผมนี่คือชอบมากผมรัก เอออ้าวแล้วพอเรามี Harley แบบนี้แล้วอะ
ครับ
ไลฟ์สไตล์ของเรานี่เป็นยังไงเราเที่ยวแบบบ่อยแค่ไหนไปต่างจังหวัดหรือว่าชอบเที่ยวแบบไหนยังไง
ก็ไปส่วนมากก็ไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปทำบุญบริจาคเงินทำบุญช่วยโรงเรียนด้อยโอกาสพวกนี้นะฮะ
อืม มีแก๊งไหม
มีก็มีพวกครับครับหลายสิบคัน
เยอะไหม โอ้หลายสิบคน
ครับแล้วก็ไปรวมกันเป็นพันคันอะไรก็มีเขาจะ
โอ้
มีงาน Bike Week เขาแต่ละจังหวัดเขาจะแจ้งมาทางเฟซแล้วก็ตอบรับกันไปช่วยกัน
ค่ะ ไอ้ยะ โอ้อย่างนี้ก็เท่เลยดิไปเป็นขบวนไปเป็นคาราวาน
อืม ครับ อ่าฮะใช่ใช่ก็มีตำรวจมานำขบวนให้ด้วยถ้าเราไปเยอะ
อา
จะไม่รบกวนชาวบ้านเขา
ไอ้ยะ ใช่ไหม
ครับเพราะบ้านไปเยอะมากรถจะติดนะ
เออ ถ้าไปกันเองนี่คือชาวบ้านอาจจะด่าได้อะไรเงี้ยเออแต่ต้องมีตำรวจมีคาราวานกันไปนิดนึง
อืม ใช่ ครับเออครับคาราบาลเราไปทำบุญครับผม
อ่ะ อันนี้ในส่วนของความฝันเรา มันเหมือนแบบว่าเรามาถึงจุดหนึ่งที่เรามีความสุขแล้วนะคะในขณะเดียวกันธุรกิจของเราก็เติบโตขึ้นมาด้วยเพราะถ้าจะมองแล้วฮาร์เลย์เนี่ยเป็นเหมือนการกุศล
อืม อืม อ่าฮะ
เป็นเหมือนความสุขที่เติมเต็มเราแหละแต่ธุรกิจที่จะมาหล่อเลี้ยงเนี่ยมันก็ต้องเติบโตไปเช่นเดียวกัน
ครับ อืม
นะคะณวันนี้เหมือนว่าธุรกิจมันก็อยู่ตัวแล้วนะคะแต่อยากจะถามย้อนกลับไปก่อนหน้าที่เราจะมีฮาร์เลย์ก่อนหน้าที่เราจะมีธุรกิจที่มันยั่งยืนแบบนี้
ครับ อืม อืม
พี่แตนทำอะไรมาก่อนคะ
แต่ก่อนก็ขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะฮะ
อืม
สายไฟหลอดไฟโคมไฟประมาณนี้
ค่ะ
นะฮะแต่พอดีชีวิตผกผันหน่อยนึงก็เลยออกมาทำเอง
ค่ะ
อ่าฮะมาทำเองของเราก็เริ่มต้นใหม่นับศูนย์เลยหรือติดลบด้วยซ้ำไป
ขนาดนั้นเลยเหรอจากก่อนหน้านี้ที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าโคมไฟหลอดไฟมันจะเป็นธุรกิจที่เติบโตเร็วมากแล้วก็กำไรดีมากเลย
<laughs> ครับอือฮึ อือฮึ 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 อือฮึ
แต่กลับกลายเป็นว่าพี่แตนบอกว่ามาติดศูนย์เอ้ยมาแบบถึงจุดที่บอกว่าต่ำสุดหรือว่าติดลบด้วยซ้ำอะค่ะ
อือฮึ ครับ
อุ้ยตรงนี้มันยังไงอะคะ
แต่ก่อนก็เคยมีครอบครัวมาครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็
ค่ะ
แล้วทำธุรกิจมาเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าหลอดไฟสายไฟก็ถือว่า เติบโตเติบโตมากที่สุดในจังหวัดเหมือนกัน
เติบโตอืม ค่ะ
นะฮะ
ว้าว
ทีนี้เราก็เลย ชอบ ขับรถขับอะไร
ไลฟ์สไตล์ของเราแหละอืม
นะฮะ ใช่ใช่ขับรถขับอะไรไม่ค่อยกลับมาร้านเท่าไหร่เพื่อนเราเป็นคนรักเพื่อนนะฮะเพื่อน
<laughs> คือหนีงานไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยอะไรอย่างนี้
<laughs> ครับ ใช่เพื่อนโทรมาเราก็ขัดเพื่อนไม่ได้อือฮึ
อืมอืม
ครับเราก็ต้องไปกับเพื่อนมั่ง
ค่ะ
อ่าทีนี้ก็เลยยังไงดีล่ะ
กลับกลายเป็นว่า
อืมอือฮึ
เราก็อยากจะมีไลฟ์สไตล์ของเราไปมีอิสระอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่อยาก
ก็เลย
อือฮึ
จำเป็นต้องหย่าร้างกับภรรยาอย่างนี้เหรอคะ
ครับก็
อ๋อ โอเคอ่ะแล้วพอหย่าร้างเสร็จแล้วมันเป็นจุดไหนที่แบบว่าเราแบบมาติดลบอะคะ
ครับผม อือฮึคือจริงๆธุรกิจดาวเทียมเนี่ยตอนแรกไม่ใช่อาชีพหลักเรา
อืม
อาชีพหลักเราขายไฟฟ้าเหมาไฟฟ้ารับติดตั้งไฟฟ้าตามตึกตามอาคารทั่วไป
ค่ะ
ดาวเทียมเราเสริม แรกๆเอามาเสริมเพราะอยากดูทีวีให้ชัด
อืมอืม
แค่นั้นเอง แรกๆเลยไปหัดที่อุดรน่ะศูนย์อุดรหัดดีมูฟครับแต่ก่อนนะฮะก็
อืม เหมือนว่าตอนที่เราทำธุรกิจกับแฟนคนแรกเราเนี่ยก็คือมีจานดาวเทียมเข้ามาแล้วแหละ
อือฮึ ครับ อ่ามาแล้ว
เราเริ่มรู้จักแล้วแล้วก็ขายจานดาวเทียมมาแล้ว
ครับ ครับ
นะคะแต่โดยไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบนี้ปั๊บ
อือฮึ
เราอาจจะไม่ค่อยสนใจงานที่ร้านสักเท่าไหร่
<laughs> ใช่ใช่
ก็เลยกลับกลายเป็นว่ามันคือธุรกิจนี้มันก็หลุดออกจากชีวิตเราเลยเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
อืมใช่ใช่แล้วทีนี้เราก็เลยมาจับธุรกิจดาวเทียมกับไฟฟ้าด้วยกันมาทำใหม่
อืม
ขึ้นมาใหม่แล้วก็มาได้ครอบครัวใหม่ขึ้นมา
อืม
ครับผมก็โอเคก็เริ่มทำเก็บเล็กผสมน้อยมาเรื่อย
ค่ะ
อยากได้อะไรแล้วก็ค่อยเก็บแล้วก็ซื้อ
อืม
ก็เติบโตมาได้เพราะ PSI ที่ให้เรามา
เดี๋ยวนะ
อืม
ในช่วงระหว่างที่เราเลิกกับแฟน
อืม
นะคะกับชีวิตที่เราเที่ยวอยู่อะ
อืม
นานแค่ไหนกับการที่เงินเก็บที่เราทำมาเนี่ย
อืม
มันหมดจนถึงขั้นติดลบเลยเหรออันนี้ยังสงสัยอะค่ะ
ประมาณ3-4 ปีอะ
ฮะ
วันหนึ่งเยอะ <laughs> 30 ปีก็เที่ยว3-4
จริงเหรอพี่แทน
ปี
จริงปะ
<laughs> หมดแล้วก็มาทำงาน
คือ
<laughs>
3-4 ปีที่พี่แตนเที่ยวอย่างเดียวจากเงินเก็บที่เคยทำมาธุรกิจก่อนหน้านี้ก็คือมันก็หมดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อือฮึ อือฮึ ครับ
แล้วเมื่อไหร่ที่กลับมาทำธุรกิจอย่างเป็นจริงเป็นจังล่ะ
อืมเราก็ทำมาเรื่อยๆอะนะก็ถึงมีเงินตัวนี้มาใช้ด้วย เงินเก็บเราไม่ค่อยมีอยู่แล้วแล้วก็ทำธุรกิจขายดาวเทียม
อ๋อ เหรอ คือหล่อเลี้ยงตัวเองมาเรื่อยๆแหละในขณะที่ตัวเองก็เที่ยวเที่ยวเที่ยวอย่างเดียว
ใช่ใช่ ก็เที่ยวครับ
อ๋อ
ก็มีสองสาขาที่กาฬสินธุ์และสารคาม
อืมอืม
นะเราไปเที่ยวเงินหมดก็โทรบอกน้องๆก็โอนให้หน่อย เฮียอยู่โรงแรมนะเงินหมดแล้วโอนเข้าให้หน่อย
อืม
<laughs> เฮียไปกดเอทีเอ็ม
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ ก็มันชีวิตสนุกสนุกดี
เออ ทำไมตอนนั้นคือแบบว่า ก็สบายๆไม่ได้คิดอะไรธุรกิจมันก็ไปได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าฮะ เราก็ไม่มาดูอะไรเลยแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ถูกนะ
อืม ค่ะ
อืมบางทีเราไม่รู้ว่ามันไปยังไงมายังไงมั่งเราก็ไม่รู้เอาแต่เงินอ่ย่างเดียวไม่มาดูบัญชีเลยอ่า
ใช อ่า นั่นแหละแล้วพอสุดท้ายประเด็นก็คือว่าที่บอกว่าธุรกิจมันไปได้มันกลับกลายเป็นปัญหาที่เราจะต้องหยุดเที่ยว
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็กลับมาดูแล
ใช
บริหารจัดการณปัญหาตรงนั้นอะคืออะไร
่ คือเรามาได้แฟนใหม่แล้วก็ได้ลูก
อ่า
คนหนึ่ง
อืม
และลูกตอนอายุ30-40 ปีอ่ะ
อย่าบอกนะว่าแบบว่าเป็นแรงจูงใจที่แบบโอ้โห
<laughs> ใช่ก็อยากจะ ก็ต้องมาดูแลเขานะฮะ
อืม
พาไปแมคโครโลตัสเขาอยากซื้อของเล่นก็ต้องซื้อให้
อ่ะ
อ้าวใช่ไหมล่ะอยากซื้อรถก็ซื้อให้
อ่า
ลูกได้อะไรซื้อให้หมดอ่าฮะ
ดวงใจของเรานี่
อืม <laughs> มีลูกสาวหนึ่งคนก็
ก็เลยกลับกลายเป็นว่าเป็นแบบว่าจุดที่แบบว่าเราจะต้องพลิกผันมาอีกรอบหนึ่งที่จะต้องกลับมาดูแลธุรกิจ
ซนๆหน่อยครับ อือฮึ ครับ
ทำให้ธุรกิจนี้เติบโตเพื่อครอบครัวใหม่ที่น่ารัก
ใช่
และที่บอกว่าปัญหาตอนนั้นนะคะในเรื่องของธุรกิจจานดาวเทียมเองเนี่ย
อือฮึ
เราจะต้องค่อยๆเก็บหอมรอมริบแต่ในขณะเดียวกันอุปสรรคมันก็เกิดขึ้นในการทำธุรกิจอะคืออะไรคะ
อือฮึ อืม เยอะมากแต่ผมไม่ได้ใส่ใจนะ
อืม
เรื่องราคาละคือผมก็ไม่ค่อยสนใจเพราะเราไม่ค่อยอยู่ร้านอยู่แล้ว
อ้าวแต่ธุรกิจ
<laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆ
อ้าวแต่ธุรกิจมันก็ต้องเติบโตมีกำไรอะ
ทำ ใช่แต่ก็ไม่รู้ว่ามันก็ไปได้เยอะผมก็งงไปได้ยังไง
อ่า
ก็เออหรือเราทำมานานแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็เลยมีลูกค้ามาก่อนหรือเปล่าเขาก็โทรหาเราเราก็ส่ง
อืม ค่ะ
เออส่งมั่งติดตั้งมั่งคือเราเป็นร้านแรกๆของสารคามและกาฬสินธุ์
อ่า เออเออเออ
เปิดมา 6-7 ปีแล้วใช่ไหมล่ะฮะแต่ไม่ทำจริงๆสักที
ค่ะ
เพิ่งจะมาทำจริงๆได้ปีสองปีนี่เอง
อืม
<laughs> ตอนมันโลหมดแล้วไง กำไรมันเหลือนิดเดียวอะแต่ก่อนกำไรเยอะมาก
เออ
ติดใบหนึ่งเป็นหมื่นใช่ไหมดีมูฟ
อ๋อ
ติดเดือนหนึ่งห้าใบก็จบละ
เหมือนว่า ใช่เหมือนว่าในช่วงของตลาดมันกำลังบูมนะคะประกอบกับในช่วงที่เราเที่ยวพอดีแล้วก็สบายๆไม่ได้คิดอะไรตลาดมันก็ขายของมันได้
อืม ใช่ อืมใช่ ใช่
แต่พอเสร็จปั๊บตลาดมันเริ่มโลลงมาแล้ว
อือหือ
เราจำเป็นที่จะต้องหยุดเที่ยวด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มีครอบครัวที่น่ารักด้วยแล้วเราก็ต้องเข้ามาบริหารจัดการเอง
อือหือ อือหือ ครับ
อุ๊ยผู้ชายคนนี้มหัศจรรย์ค่ะแต่ยังมีอีกหลายเรื่องที่เขาจะต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้จะคืออะไรต่อกันในเบรกหน้าดีกว่าพักสักครู่เดียวค่ะ